Isabella Menin สาวงามจากประเทศบราซิลวัย ยี่สิบหก ปี คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ด้านอิงฟ้าวราหะ ไม่ทำให้ผิดหวัง สู้เต็มที่ ฟาดรองอันดับหนึ่ง ตำแหน่งสูงสุดของสายสะพายไทยแลนด์บนเวทีแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลพร้อมคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม ในขณะที่เช็กรีพับลิกคว้ารองอันดับ สี่ เวเนซุเอลาคว้ารองอันดับ สาม และอินโดนีเซียคว้ารองอันดับ สอง สำหรับ Isabella Menin เรียกได้ว่าเป็นสาวเก่งที่เป็นตัวเต็งของเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลโดยเธอเป็นผู้ก่อตั้ง Beyond Project องค์กรการกุศลที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนคนพิการทั้งโครงสร้างพื้นฐาน และจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับคนพิการ นอกจากนี้เธอยังสามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษา ได้แก่ภาษาอังกฤษ โปรตุเกส สเปน ฝรั่งเศส และอิตาลี หลังจากที่เธอคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์บราซิล สองพันยี่สิบสอง มาแล้ว เธอก็ได้เป็นตัวแทนประเทศบราซิล สู่เวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง และสามารถคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง มาให้ประเทศบราซิลได้ในที่สุด